เกือบถึงแล้ว
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
ขอบใจที่ช่วยฉันจากชายคนนั้น
เออลืมซะเถอะ คงเออเป็นครั้งแรกที่มาเดินตลาดสินะ
ดูออกด้วยงั้นเหรอ
<laughs> แหมเธอค่อนข้างสะดุดตา แบบว่าเออเธอคงไม่รู้ว่าอัคราบ้าอันตรายแค่ไหน
<laughs> ฉันได้รู้เร็วนะ
เฮ้ย <laughs> มาสิทางเนี้ย อ๋อระวังหัวหน่อย
โอ้โห
ระวังนะ
เธออยู่ที่เนี่ยเหรอ
ใช่ฉันกับอาบูไปไหนมาไหนตามใจชอบ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะ
ก็ไม่หรูหรานะ แต่ได้ชมวิวสวยๆว้าววังดูสวยตื่นตาตื่นใจนะ
โอ้ วิเศษสุด
คงมีความสุขนะถ้าได้อยู่ในวัง มีข้าท่าบริวารแวดล้อม
ชัวร์มีคนบัญชาให้ไปไหนและแต่งตัวยังไง
<laughs> ก็ยังดีกว่าที่นี่ต้องอดอยากปากแห้งคอยหลบหลีกหนีทหาร
แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเอง
บางทีรู้สึกเหมือน
เราถูก
กักขัง
กักขัง
<coughs> เออเธอมาจากไหน
<laughs> รู้ไปทำไม ฉันหนีมาและไม่มีวันหวนกลับด้วย
งั้นเหรอทำไมอ่ะ
พ่อของฉันบังคับให้ฉันแต่งงานนะสิ
เหรอแบบนั้น แย่จังนะ อาบู
อะไรเหรอ
เออ อาบูบอกว่า มันไม่แฟร์
อ๋องั้นเหรอ
อ๋อแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นอาบูมีอะไรจะบอกอีกไหม
คือเออเขาหวังว่าคงพอช่วยอะไรได้บ้าง
อืม ช่วยบอกเขาด้วยว่า เขาน่ารัก
อยู่นี่เอง
เขาตามหาฉันตามเธอเหรอ
เขาตามจับฉันตามเธอเหรอ
พ่อฉันคงส่งพวกเขามา
ไว้ใจฉันไหม
อะไรนะ
ไว้ใจฉันไหม
อย่าหนีนะ
ไว้ใจสิ
งั้นโดดเลยโอ้
ชอบจะเอ๋กันอยู่เรื่อยนะเราเจ้าเด็กเหลือขอ จะทำอะไรอ่ะ
วิ่ง ไปจากนี่เร็ว
ต้องเจอคุกมือแน่ๆไอ้หนู
ปล่อยข้านะ
ปล่อยเขานะ
ดูนี่พวกเราเจ้าเด็กเหลือขอ
ปล่อยข้า
จงปล่อยเขานะ นี่เป็นคำสั่งของเจ้าหญิง
อะโอเจ้าหญิงจัสมิน
เจ้าหญิง
พระองค์มาทำอะไรอยู่นอกพระราชวังกับเด็กเหลือขอนี่
ไม่ใช่กองการของเจ้าทำตามที่ข้าสั่งปล่อยเขาไป
เออก็อยากจะปล่อยแต่บังเอิญคำสั่งมาจากเจ้าฟ้าพระองค์ต้องไปคุยกับเขาเอง
เชื่อเลยฉันไปแน่